ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสบายดีกันอยู่หรือเปล่าครับทุกคนในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดู สิบ อย่างที่ทุกคนควรจะต้องทำก่อนการอัปเดตใหม่ที่มีชื่อว่า Seed Stage จะมาถึงนั่นเองนะครับทุกคนใน สิบ อย่างนั้นมีอะไรกันบ้างก่อนไปรับชม ผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะ สองหมื่นห้าพัน sub แล้วนะครับเย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน growagarden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก เอ เอฟ เค แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ เอ็ม วี ไอ พี จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง สาม เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ โอเค อย่างแรกเลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ สิบ อย่างที่เราต้องทำนะครับ เราต้องมาดูก่อนนะครับว่า Seed Stage ที่กำลังจะอัปเดตมาใหม่ในวันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนและ description ของเขาเนี่ยเขียนไว้ว่าอะไรบ้างนะครับไป นี่นะครับทุกคนอัปเดตที่กำลังจะมาถึงในวันเสาร์นี้ก็จะมีชื่อว่า Seed Stage นั่นเองนะครับทุกคนเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ใน description เขาก็จะเขียนว่า Admin Abuse เนี่ยจะเริ่มตอน สาม ทุ่มนั่นเองนะครับ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงก่อนการอัปเดตนะครับ นั่นก็คือ สาม ทุ่มในวันนี้นั่นเองนะครับสองทุ่มจะอยู่ประมาณ สอง ทุ่มประมาณนั้นนะครับทุกคนแนะนำว่าให้ทุกคนเข้าเกมตอนประมาณ สอง ทุ่มนั่นเองนะครับทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าอัปเดตนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับทุกคนแล้วก็มีเมล็ดใหม่นะครับเป็นเมล็ดแบบว่าเป็นขั้นนะครับทุกคนเป็น tier นะครับเห็นไหมเป็น tier list นะครับโดยเราจะสามารถอัปเกรดเมล็ดขึ้นได้เรื่อยๆ ด้วยจากการปลูกนั่นเองนะครับทุกคนสำรวจนะครับทุกคนแล้วก็รับ Seed Stage ใหม่ๆนะครับเป็นสำรวจกิจกรรม Seed Stage นะครับทุกคนเพื่อรับรางวัลใหม่ๆ แล้วก็ seed ใหม่นะครับทุกคนไข่ใหม่ฟีเจอร์ใหม่ๆ และอีกหลาย ๆ อย่างนะครับทุกคนนั่นรวมถึงสภาพอากาศใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเขาบอกว่า follow the event so you don't miss out ก็หมายความว่าให้คุณเนี่ยติดตามอีเวนต์นี้ดีๆนะครับคุณจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับนี่ก็คือในส่วนของ description ของ Seed Stage Update นั่นเองนะทุกคนตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ สิบ อย่างที่เราต้องทำก่อนการอัปเดตในคืนนี้มาถึงกันบ้างนะครับทุกคนว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับมาถึงอย่างแรกกันนะทุกคนแน่นอนว่าอันนี้ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญนะครับสิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับนั่นก็คือการทำในส่วนของ Mini Achievement ให้เสร็จนั่นเองนะครับทุกคนโดย Mini Achievement ที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของ Fall Event Achievement นั่นเองนะครับทุกคนโดยทุกคนจะได้รับในส่วนของ Fall Fence นะครับทุกคนหรือว่ารั้วในการที่เป็นรั้วของ อีเวนต์นี้นะครับทุกคนแล้วก็ Fall Seed นะครับ Fall Seed Pack อีก ห้า นะครับแล้วก็ Fall Egg ห้า จากนั้นก็จะเป็น Fall Market Card นะครับทุกคนที่ทุกคนจะได้รับนะครับน้องก็คือ Fall Market Card ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำให้หมดนะครับทุกคนทำให้เสร็จก่อนที่อีเวนต์จะจบในคืนนี้นะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันจะเป็นเหมือนกับ Fairy Event เลยนะครับถ้าหากอีเวนต์หมดไปแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะหมดอายุนั่นเองนะครับทุกคนมันจะ expire แบบนี้เลยนะครับก็คือหมดอายุไม่สามารถทำได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ใน mini achievement ตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของรั้วด้วยนะครับทุกคนซึ่งรั้วเนี่ยจะไม่สามารถหาได้อีกต่อไปแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องทำในส่วนของ mini achievement ให้เสร็จนั่นเองนะครับทุกคนของผมเนี่ยมีหมดแล้วนะครับเหลือแค่เทรดไปแล้วก็เทรดกลับก็เสร็จเลยนะครับทุกคนตรงนี้ไม่ได้ยากมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาทำในส่วนของ mini event กันไว้ด้วยนะครับทุกคนโดยการกดเข้าไปที่ Garden Guide นะครับทุกคนตรงทางซ้ายข้างๆ shop นะครับจากนั้นก็ไปที่ Achievement แล้วก็เลื่อนลงมาล่าสุดหานะในส่วนของ Mini Achievement นั่นเองนะครับน้องก็จะอยู่อันแรกเลยนะครับทุกคนตรงนี้เป็น Achievement ที่หมดเวลานะครับทุกคนอย่าลืมมาทำกันไว้ด้วยนะครับและในส่วนต่อมาของเรานะครับทุกคนนั่นก็คือการเก็บในส่วนของไข่ไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคนไข่ Fall Egg นะครับเพื่อตามหาตัวที่ทุกคนยังไม่ได้รับนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งใน patch นี้ก็จะมีตัวที่ดีที่ผมมองว่าค่อนข้างจะดีก็จะเป็นในส่วนของเจ้านกฮูกตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนส่วน swan เนี่ยดีไหมผมก็มองว่าก็ดีอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าถ้ามองว่าน่าดีในสุดในไข่นี้เนี่ยผมจะมองเป็นเจ้านกฮูกมากกว่านะครับทุกคนเพราะว่าเจ้านกฮูกเนี่ยความสามารถของมันค่อนข้างดีเลยนะครับที่มันจะสามารถเพิ่มน้ำหนักของสัตว์ตอนที่เราซื้อหรือว่าตอนที่ฟักได้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเจ้านกฮูกผมก็มีอยู่นะครับทุกคนส่วนเจ้า swan เนี่ยผมก็รู้สึกว่าจะได้รับมาแล้วนะครับทุกคนถ้าใครยังไม่ได้รับในส่วนของตัวอะไรเนี่ยก็สามารถเก็บไข่ไว้แล้วไปเปิดเพื่อตามหาอีกทีได้นะครับทุกคนตรงนี้สามารถมาหาไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดทีหลังก็ยังได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมาหาไว้เยอะๆกันก่อนนะครับในตอนที่อีเวนต์มันใกล้จะหมดอย่างนี้นะและนอกจากไข่แล้วนะครับทุกคนก็สามารถเก็บสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่ทุกคนต้องการได้เลยนะครับตรงนี้ทุกคนสามารถมาเก็บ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 อยากได้อะไรทุกคนก็สามารถมาซื้อเก็บไว้เยอะๆได้เลยนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆบางตัวก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับทุกคนอย่างพวก sugar sugar glider อย่างนี้นะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครอยากจะฟาร์มเวลทำในส่วนของสล็อตสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนที่เป็นเอ่อ extra egg slot extra equip slot อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็สามารถหาในส่วนของเจ้าแซลมอนได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าพวกแซลมอนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเอ่อเจ้าหนูเลยนะครับทุกคนพวกโมชิเมาอะไรอย่างนี้นะครับที่สามารถอัพเลเวลให้ตัวเองได้นะครับตรงนี้ใครยังไม่มีอะไรก็อย่าลืมมาสะสมไว้นะครับทุกคนตรงนี้หรือว่าถ้าใครอยากใช้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวไหนบ่อยๆหรือว่าเยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมมาสะสมไว้เช่นกันนะครับทุกคนตรงนี้ต่อไปนะครับทุกคนก็จะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับนั่นก็คือการเก็บสะสมในส่วนของเจ้า maple resin นั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้า maple resin เนี่ยก็เป็น พืชชนิดที่เป็น Transcendent นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งราคาของมันเนี่ยก็ใกล้เคียงกับในส่วนของ Bone Blossom มากๆเลยนะครับทุกคนถ้าหากใครที่ไม่มี Bone Blossom เนี่ยก็สามารถมาสะสมในส่วนของเจ้า Maple Resin ไปใช้แทนได้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวิธีการหาเจ้า Maple Resin เนี่ยก็จะทำได้หลายแบบนะครับทุกคนหนึ่งก็คือการทำในส่วนของร้านค้านี้นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าทำภารกิจตรงนี้ แล้วก็มารีร้านค้าตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนหรือว่า สอง ทุกคนสามารถทำในส่วนของ Fall Energy ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่า Fall Energy เหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าจะค่อนข้างผมคิดว่าน่าจะอัปเดตก่อนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแนะนำตอนนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือการตามหา quest นะครับทุกคนในการให้ในส่วนของ quest เพื่อรีร้านค้าในส่วนของ seed เพื่อหา Maple Resin นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับทุกคนเช่นเดียวกันกับ Seed Pack ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถตามหามาไว้เยอะๆเหมือนกับไข่ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยมาเปิดทีหลังก็ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าผมก็พยายามจะเก็บในส่วนของ Seed Pack ไว้เปิดทีหลังเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนตอนนี้ตัวผมเองก็ยังไม่ได้เปิดในส่วนของ Seed Pack เหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่าจะเปิดไปเยอะแล้วนะโอเคประมาณนี้เลยนะทุกคนอย่าง Seed Pack พวกนี้ผมก็เก็บไว้นะครับทุกคนเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสในอนาคตนะครับมีโอกาสได้ใช้นะเพราะอย่างที่รู้กันเลยว่าพวก seed เก่าๆเนี่ยมักจะมีบทบาทในอนาคตนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ โอ พี มากถ้าหากมันมีบทบาทในอนาคตอีกเราก็จะได้นำกลับมาปลูกนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ และต่อมานะครับทุกคนนั่นก็คือการทำความสะอาดของสวนทุกคนให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับจากการที่ทุกคนปลูกทำ quest ปลูกทำนู่นทำนี่อย่างนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนทำความสะอาดสวนของตัวเองให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับทำความสะอาดให้โล่งไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าในส่วนของการอัปเดตใหม่ที่เป็นชื่อ Seed Stage เนี่ยแน่นอนเลยนะครับการทำ quest เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับชื่อของมันเลยนะครับก็คือมันจะไม่ใช้ผักพวกนี้ในการทำ quest แล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะใช้ในส่วนของผักที่เป็น tier แทนนะครับทุกคนก็คือใช้ผัก tier หนึ่งปลูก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 ไปเรื่อยๆเพื่อทำ tier ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆและนำไปทำ quest นั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผักพวกนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับทุกคนแนะนำว่า reclaimer มาเก็บไว้เลยนะครับทุกคนถ้าหากใครอยาก reclaimer แบบคุ้มๆเนี่ยแนะนำให้หาในส่วนของเจ้ากระรอกมาไว้นะครับทุกคนหรือว่าตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าความสามารถของน้องเนี่ยก็คือการทำให้เรา reclaimer แบบไม่เสียไปนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าใช้ reclaimer ฟรีนั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะ reclaimer ให้เราได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะทุกคนตรงนี้อย่าลืมไปหาในส่วนของเจ้ากระรอกมาไว้เพื่อทำความสะอาดสวนกันด้วยนะครับทุกคนต้องเป็นกระรอกธรรมดานะครับทุกคนที่หาจากไข่รู้สึกว่าจะเป็นไข่ตัวไหนสักตัวนี่แหละทุกคนก็ลองไปตามหามาไว้ดูนะครับทุกคนเจ้ากระรอกเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยในการทำความสะอาดสวนนะครับผมจะบอกประจำเลยว่ากระรอกเนี่ยควรจะหามาเก็บไว้ตลอดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าทุกครั้งเลยที่เราทำ quest หรือว่าเล่นอีเวนต์เสร็จเนี่ยมันจะต้องมีการทำความสะอาดสวนอยู่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนและในข้อต่อมาหรือว่าข้อรองสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสะสมในส่วนของเจ้า Fall Fountain ไว้นะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกคนไปเลยนะครับว่า Fall Fountain เนี่ยเป็น cosmetic เพียงไม่กี่อย่างนะครับทุกคนที่สามารถทำให้ ผลไม้ของเราเนี่ยติด mutation ได้นั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราควรจะมีไว้เยอะๆนะครับทุกคนเหมือนกับพวก pancake stack หรืออะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนอย่างน้อยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้ใช้งานน้องอีกนะครับทุกคนเพราะว่า cosmetic ที่มี passive เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันค่อนข้างจะหายากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเก็บได้เท่าไหร่เนี่ยควรจะเก็บไว้เท่านั้นนะครับทุกคนแบบว่าควรจะเก็บไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนยกตัวอย่างเช่น pancake stack นะครับทุกคนที่ก็ยังใช้งานถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งเจ้า Fall Fountain เนี่ยอาจจะได้ใช้งานอีกในอนาคตที่ใกล้ๆนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาสะสมกันไว้ให้ได้เยอะที่สุดด้วยนะครับทุกคนเช่นเดียวกับอย่างอื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Fall Case หรืออะไรอย่างนี้นะครับทุกคนถ้าใครยังไม่มีอะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาสะสมไว้นะครับทุกคนอย่างน้อยขอให้มีอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อการสะสมหรือว่าเพื่อเปิด achievement ในส่วนของ cosmetic นั่นเองนะครับทุกคนนั่นก็รวมถึงพวกเกียร์ด้วยนะครับเพราะว่าพวกเกียร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีอยู่ไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Maple Leaf Charm นะครับอย่างอันนี้นะครับสามารถ summon สามารถ summon rain ได้นะครับทุกคนหรือว่าทำให้ฝนตกได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Golden Acorn นะครับทุกคนที่สามารถ mutation ได้แบบไม่ต้องรอนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ต้องใช้เลเวลห้าสิบด้วย หรือไม่งั้นก็จะเป็น Acorn Bell นะครับทุกคนที่ทำให้สัตว์เลี้ยงอยู่รอบๆตัวเราประมาณระยะเวลาหนึ่งนะครับทุกคนตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืมสะสมกันไว้เยอะๆด้วยนะครับในส่วนนี้ถ้าใครยังไม่มีอะไรหรือใครอยากเก็บอะไรไว้ ก็สามารถมาตามเก็บได้ตอนนี้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังเก็บทันนะครับและข้อสุดท้ายของเรานะครับทุกคนนั่นก็คือการหาเงินไว้ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะทุกคนเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ดีเลยตอนนี้เงินเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับทุกคนแล้วก็เงินเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำอีเวนต์ด้วยนะครับทุกคนอย่างอีเวนต์นี้ก็ต้องใช้เงินในการซื้อทุกอย่างเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแซลมอนแมมมอส sugar slider อะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของ maple resin นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับตอนนี้เงินมีบทบาทสำคัญกับเกมอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีเงินสำรองไว้ที่เยอะพอสมควรนะครับทุกคนถ้าใครมีเงินที่เยอะอยู่แล้วเนี่ยก็หาไว้อีกก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับเงินเนี่ยแทบจะเป็นส่วนประกอบหลักของอีเวนต์ต่างๆของทุกอีเวนต์เลยนั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราควรจะหาอะไรก็ตามที่สามารถผลิตเงินให้เราได้นะครับทุกคนตรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหาเงินกันไว้เยอะๆด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับ สิบ อย่างที่ทุกคนจะต้องทำก่อนการอัปเดตที่มีชื่อว่า Seed Stage ในคืนนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไหนใครเตรียมอะไรไว้บ้างแล้ว ลองคอมเมนต์บอกผมที่ข้างล่างตรงคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย